สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนคนรักไม้มาดูวิธีการทำพื้นเตียงกันครับ เมื่อเรานำไม้ แต่ละแผ่นมาอัดเป็นแผ่นใหญ่แล้วครับ ก็เอามาตากแห้ง แห้งก็มาใสครับ พอใสเสร็จก็เอามาอุดโป๊ะครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงก็เอามาขัดครับเพื่อนๆ เนี่ยครับวิธีการขัดพื้นเตียงครับ ขัดเสร็จนะครับ ก็มาตีข้าวเตียงครับ ข้าวเตียงก็คือใส่สามอันเพื่อให้ไม้ พื้นเตียงครับไม่แอ่นครับ เพื่อนๆก็เห็นนะครับ ความหนาของไม้อยู่ที่เซนครึ่งครับ เนี่ยครับ แต่งแล้วก็จะเหลือสักเซนสามมิลครับเพื่อนๆ แล้วก็มาวัดหัวเข้าไปข้างละสิบห้าเซนครับ สิบห้าเซนครับสองหัวเท่ากันครับ นี่ครับ แล้วก็มาวัดตัวตัวกลางครับ ถ้าเราวัดตรงกลางเลยไม่ได้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าตรงกลางเลยจะเจอคานเตียงครับ เราก็วัดประมาณเก้าสิบห้าเซนครับ ใส่อีกตัวหนึ่งตรงกลางครับ สามตัวครับแน่นครับ ไม้ก็จะไม่มีการเอ็นนะครับ แล้วไม้ก็จะไม่มีแยกจากกันครับ เพราะว่าใช้ข้าวถึงสามตัวด้วยกันนะครับ ใส่กาวลาเท็กซ์ด้วยครับ เพื่อความแน่นมั่นคงครับ นี่ครับ นี่ครับใส่กาวนะครับใส่กาว กาวลาเท็กซ์จะช่วยให้ยึดแน่นอีกครับ แล้วเราเราก็ยิง ลูกแม็กครับ หรือยิงตะปูครับเขาเรียกลูกแม็กเนาะบางคนก็เรียกตะปูครับ เรียกไม่เหมือนกัน เนี่ยครับ เบอร์สามสิบครับ ถ้าเราใช้เบอร์ยาวกว่านี้ได้ไหม ไม่ได้ครับเพื่อนๆ เพราะมันจะทะลุครับ ไม้จะมีความหนาอยู่ประมาณ หนึ่งนิ้วครับ ประมาณหนึ่งนิ้ว ก็สองเซนครึ่งครับ กับพื้นด้วยก็จะเป็น สามเซนกว่าๆครับ ประมาณ สามเซนกว่าๆครับ ถ้าเรายิงลูกแม็กยาวกว่านั้น ลูกแม็กส่งหัวมาอีกมันก็จะทะลุครับ สามสิบนะครับ ยิงด้านนี้ก่อนครับ ยิงอ่ายิงเอาแนวไว้แล้วก็ยิงด้านบนอีกทีเนี่ย นี่ครับเพื่อนๆเสร็จแล้วครับพื้นเตียง เราก็มาโป๊ะรอยตะปูแล้วก็มาขัดลงกระดาษทรายเครื่องสั่นอีกทีนะครับ เราขัดไบเบอร์แล้วไม่พอนะครับเพื่อนๆ เพราะเราขัดเครื่องไบเบอร์ลูกหมูเนี่ยมันจะเป็นวงกลมครับ เราก็มาลงด้วยเครื่องขัดสั่นอีกทีหนึ่ง ก่อนจะลงก็ต้องอุด รอยลูกปืนนะครับ ที่ยิงเมื่อกี้ครับ นะครับ อุดรอยให้เรียบร้อยครับ เตียงสองหลังครับนะครับ เตียงสองหลังก็จะใช้อยู่หกแผ่นครับ เนี่ยครับเพื่อนๆพื้นเตียงครับ วิธีการทำนะครับ แต่ละช่างก็ทำไม่เหมือนกันครับ แต่ผลออกมาจะเหมือนกันครับเพื่อนๆพื้นเตียง นี่ครับเรียบครับไม่มีการแอ่นครับ เป็นไม้สักนะครับเพื่อนๆไม้สักทุกชิ้นครับไม่มีไม้อื่นปนเลยครับ ขอบคุณที่ชมก็ฝากกดไลค์ถูกใจกดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ